ใดยังเป็นห่วง อยู่อำเภอคำม่วง ทางบ่ไก่บ่ไก่ไป
อันนี้เป็นฉากขุนลางนะครับพี่น้อง
พุ่น หูเจริญ เมืองผ้าไหมเพิ่นเอิน เชิญไปเบิ่งขั้นสนใจ ไปชมสาวผู้ไทย โอ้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 ย มัดนี้ขายเป็นลายใด ลาความจูงใจเป็นแรงโน้ม แฟนศรัทธาป้าเป็นห่วง กราบมวนมิตรแฟนทั้งปวงทั้งศรัทธาใหญ่หน่วง ยังวันเอินแม่นซอยงาน บัดนี้หันไว้ต้านยันแฟนนายมื่นมาง ตัวของผม วีระพงษ์รับบทเป็นขุนลาง โอ้โอโอ้โอ้โอ้
อันนี้พ่อวีรับบทเป็นขุนลางครับพี่น้อง
ผมหล่นกลางเลยหัวลาน และเกิดมานั้นก็เลยเท่า เมียบอกเอาโอโอเป็นเบาแก่ และอยู่ข้องมุ่นพ่อเมีย ผู้เป็นตายน้อยจากแล้ว เหลือเพียงคอย แม่นผู้เดียว ว่าเรียบนอโอ้ โอ้ยโอ้ยนัวเออโอ้โอ้ โอ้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 ย ลานา ลานา ผู้ฟังเอ๋ย เกิดมาดุลก็เลยเถ่าเมียบ่เอายิ่งบ่ผาน ท้องลูกพุ่งหัวกะลานตึ้งอ้วนกำกาย <laughs> สาดเนาะว่าแต่รวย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  รวยซื้อได้ทุกอย่าง
รวยกันตั้งแล้วรวยพอไม่ลูกไม่เมียน้ำขาวล่างเอ้ย อะไรเสียลูกก็ไม่น้ำเขาดิเท่าเสียเลยละนั่นนี่นะ
แน่นอน ไอ้เชิด
ว่าเหรอ ไอ้เจ้าหัวว่าจะดิล่างล่าง มีผู้สาวเด้
ฉากขุนลางครับพี่น้อง
ล่างแบบสาวเด้
ไอ้เชิด เดี๋ยวนี้หล่าล่าง มีผู้สาวแล้วนะ
แม่ผู้สาวบอก
มีผู้สาวแล้ว
เดี๋ยวนี้เวลานี่พี่
อ้าว
ไอ้หลอด
ไม่ยังน้อง
อย่าหากระโตกันเลย
บอกผู้สาว เมียผู้สาวนักล่าล่างนี่เป็นสุภิขอ
พอผู้สาวบอกไปขอ
แมน
โอ้ลูกไผ่หลานไผ่ดอนล่างเอ้ยบอกตั้งขึ้นได้เถอะสาวทั้งไหนเนี่ยสาวแก่ทั้งไหน
น้องอ้วนน้องอ้วนน้องอ้วน
อ้ว
ลูกพ่อพ่อมาทัน
ไหว
นักล่าล่างไปสู่ไปขอเมียหรอ
ลูกแม่จันด้า
ไอ้เชิดแมน
เด็กน้อย
มันเด็กน้อยไปบ่ล่างว่าจะเป็นสาว
ไอ้เชิด บุพเพสันนิวาสได้ แม้น ข้าที่เป็นผัวเป็นเมียเฮ็ดจะไหนไม่แข่งขันไปมันก็เป็นผัวเป็นเมียกันอยู่วันนี้ข้ามไรเชิญ
เออแมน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 เจิด
ไปขออยู่นี่ว่าล่ะไม่เพิ่นตัวเฮาบ่
แม่นอ้ายแม่นเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกให้ล่าลางนี่ไปสู่ไปขอเอาน้องอ้วกมาเป็นลูกเป็นเมีย
ไปบ่ได้กระเด็นบ่
ไปมื้อนี้เวลานี้ขณะนี้เลย
แมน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 
ไปเตรียมเอาทองคำอ้าย
เอาหลายไปได้ล่ะ
เอารถ10 ล้อนึง
อุปาด
โอ้ จะบ่เฮียน้ำทาง
ใส่ทรงเลง
ใส่ซองแรงผมไปได้
โอ้ แต่ฟ้าคึมๆเขาบ่ต้องเอาไป
แมนมาถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางได้มา
ไปไป
ไป
ครับนี่เป็นฉากขุนล่างครับพี่น้องสำหรับ
ไปกับ
ลงปล่อยเด้อเด้อ
คลิปนี้ก็
เป็นยังที่พอไปป่าจิพาทองคำ
มุ่งไป
ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับพี่น้อง
ล่าสาวน้อง
ก็ลงซื้อไว้เอา
เป็นฉากขุนล่างครับพี่น้องฉากขุนล่างอันนี้ฉากขุนล่างครับพี่น้อง
ซื้อไว้เด้อ อันนี้ตัวสิเดินเข่า
แอบรักน้องงัว
ฉากขุนล่างครับผม
แอบรักน้องวัว มาได้ลูกกันแล้ว
รอนั่งขังกัน
โอเคนะ
อันนี้เป็นฉากขุนล่างครับพี่น้องประมาณนี้ครับฉากสองฉากขุนล่างครับพี่น้องฝากกดแชร์
แม่น
กดไลค์กดติดตามทางช่องด้วยเด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่นจะบอก
เดี๋ยวสิลง ให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง
ว่า เอามาเถอะ
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็แล้วกันครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
ภาคนี้เด้อภาคนี้เด้อ
ผู้ใดผู้ว่าเหรอ